ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาเด็กๆไปเอาผึ้งกันนะคะเอาไปเลยเด็กๆ
โนเอ็งพาไป
ไปทางนู้นเลยค่ะบาย เดินไปทางนั้นแหละ
ไม่มีคนช่วย
ตอนนี้เราจะเอารังที่หนึ่งนะคะเราเจอรังที่หนึ่งแล้ว นี่รังที่หนึ่ง สูงหน่อยค่ะ สูงหน่อยเดี๋ยวนี้เอา นี่รังที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้
Can we cuddle closer now? Like cats do meow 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 meow. Wear your heart out on my sleeve, 'cause to you is where I'll be. Living dream of fantasy, to be loving you, baby. You say you love me, I say meow meow meow. Yeah.
Yeah. Girl, it's gonna be like ride or die, baby. Say good vibes only, everywhere I go. Let's kick it, girl, you my kitty dough. Take you places never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. Oh, girl, you're the cat, and let me take you out. We be like Tom and Jerry, let's go round and round. Girl, don't be afraid to hold my hand. Yeah, you gon' be like cats, meow, meow, meow.
รังที่หนึ่งแล้วนะคะนี่อันนี้เป็นรังแรกของเรา นะคะ
เราก็จะเดินไปหาผึ้งรังที่สองต่อค่ะ
เดินไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นรังที่สองของเรานะคะ เราเอารังที่สองแล้ว ตอนนี้เราก็ได้สองรังแล้วนะคะ เราก็จะลองหาดูอีกว่าจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่า ตอนนี้เราก็ได้ผึ้งสองรังแล้วนะคะก็ ให้เด็กๆกินผึ้งกันค่ะอ่านกัน กินผึ้ง
จะบีบน้ำให้มันในนี้ก่อน
ใกล้ๆว่ะ
มันน้ำมันน้ำ
นี่ได้สองรังนะคะวันนี้
กินไป
เอาแม่มันออกให้หมดนะเด็ก
ดูเลยเด้อหยิบนะ
ดูแม่ด้วยเด้อ
ๆอ่ะกินเลยแบ่ง
เดี๋ยว
ป้าไปจับแบ่งเพื่อนกินเร็ว
มาเซมลิดใดแล้ว
อร่อยไหมคะอร่อยไหม
มันตกใจ
อ่ะ
โอ้โห
อร่อยไหมคะอร่อยไหม
ไม่เป็นไรก็กินต่อไปเลยไม่เป็นไรเอาทีหลัง
หวานไหม หวานแซมปิ้งหวานไหมปิ้งมาหน้ามานี่แล้วหวานไหม
ฉ่ำเลย
หวานฉ่ำเลย
ผู้นั่งไปอยู่ข้างบนคนหนึ่งเป็นเณร
อ่า โอ้เด็กก็อร่อยกันมากเลยนะคะนี่กินผึ้ง สดๆจากป่าจากธรรมชาติ ค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ